ความคืบหน้าล่าสุดชาวบ้านแฉตัวตนที่แท้จริงของลุงพลไม่ดีอย่างที่คิด กรณีนายชัยพลวิภาหรือลุงพล อายุ สี่สิบสี่ ปีถูกออกหมายจับ สาม ข้อหา ซึ่งเกี่ยวข้องกับคดีน้องชมพู่ เด็กหญิงวัย สาม ขวบ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม หกสาม บนเขาภูเหล็กไฟ หลังจากนั้นทนายตั้มได้พาลุงพลเข้ามอบตัวที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ และถูกควบคุมตัวไปลงบันทึกประจำวันที่สน.ปทุมวันก่อนจะถูกส่งตัวให้พนักงานสอบสวนสภ.กกตูม ซึ่งศาลอนุญาตให้ประกันตัวด้วยหลักทรัพย์ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท ตามที่นำเสนอข่าวไปแล้วนั้น นางสาวเม นามสมมุติชาวบ้านกกอกเปิดเผยว่า ย้อนกลับไปในอดีต ช่วงก่อนที่น้องชมพู่หายตัวไปประมาณ เจ็ด เดือน มีเหตุการณ์เกิดขึ้น หน้าบ้านของตาชาญในวงพูดคุย มีผู้ใหญ่นิ่มเป็นสักขีพยาน และนั่งพูดคุยด้วย เพราะทุกคนพูดถึงปัญหา การแก้ปัญหาการทำธุรกิจด้วง แต่เมื่อมีการพูดคุยไประยะหนึ่ง พบว่าลุงพลเกิดอารมณ์ฉุนเฉียว ยกโต๊ะกลม กลางวงพลิกคว่ำ ไปโดนนิ้วเท้าของน้าแต่จนได้รับบาดเจ็บ และในการพูดคุยคืนนั้น คนที่ส่งเสียงดังมากที่สุดก็คือลุงพล ส่วนคนอื่นเงียบไม่ตอบโต้อะไร ส่วนพฤติกรรมของลุงพลที่ชาวบ้านมักพบเห็นคือลุงพลเป็นคนไม่รักเด็กมากขนาดนั้น เพราะเด็กในหมู่บ้านเข้าใกล้หรือไปยุ่ง เจ้าตัวก็ไม่สนใจหรือทักทายหยอกล้อกับเด็ก ยกเว้นน้องชมพู่เพียงคนเดียวที่ลุงพลจะอุ้ม ตนจึงมองว่าเป็นเด็กเพียงคนเดียวในหมู่บ้านที่ลุงพลเล่นด้วย อีกทั้งลุงพลเป็นคนที่ไม่ชอบใครที่ส่งเสียงดัง โดยเฉพาะในหมู่บ้าน หลายครั้งที่มีคนจัดวันเกิด แล้วลุงพลก็ออกมาโวยวายด้วยความไม่พอใจ เพราะเปิดเครื่องเสียง เครื่องขยายเสียงจนทำให้กินไม่ได้นอนไม่หลับ ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่โป๊ะแตกกลางรายการ ย้อนคลิปลุงพลโป๊ะแตกกลางรายการ อ้างพูดความจริงไม่ต้องพูดเหมือนเดิมทุกวัน หนุ่มกรรชัยเคยได้ออกมาเล่าความลับบ้านกกอกทำไมคนเริ่มสงสัยลุงพล ก่อนหน้านี้ได้เตือนลุงพลแล้วว่า จะต้องให้ข้อมูลให้ตรงกัน ซึ่งลุงพลก็ต้องพูดให้ชัด และที่เคยถามลุงพล ลุงบอกว่า คนเราพูดความจริง ไม่จำเป็นต้องพูดให้เหมือนกันทุกครั้ง จากกรณีที่ศาลจังหวัดมุกดาหารอนุมัติออกหมายจับลุงพลหรือชัยพลวิภา ในฐานความผิดสามข้อหา พรากผู้เยาว์ ทอดทิ้งเด็กเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย และกระทำการใดๆแก่ศพหรือสภาพแวดล้อม ทำให้การชันสูตรพลิกศพหรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไป ซึ่งตำรวจได้ฟันสามข้อหาหนักได้แก่หนึ่ง พรากเด็กอายุไม่เกิน สิบห้า ปี ไปเสียจากบิดามารดาโดยปราศจากเหตุอันควร สอง ทอดทิ้งเด็กไม่เกิน เก้า ปี เพื่อให้เด็กนั้นพ้นไปเสียจากตน โดยประการที่ทำให้เด็กนั้นปราศจากผู้ดูแล เป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย สาม กระทำการใดๆ แก่ศพ หรือสภาพแวดล้อม ในบริเวณที่พบศพ ก่อนการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้น ในประการที่น่าจะทำให้การชันสูตรพลิกศพ หรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไป หากย้อนกลับไปคุณหนุ่มกรรชัย เคยได้ออกมาเล่าความลับของบ้านกกอกทำไมคนนั้นถึงเริ่มสงสัยลุงพล ก่อนหน้านี้ได้เตือนลุงพลแล้วว่าจะต้องให้ข้อมูลให้ตรงกัน ซึ่งลุงพลก็ต้องพูดให้ชัด และที่เคยถามลุงพล ลุงบอกว่า คนเราพูดความจริง ไม่จำเป็นต้องพูดให้เหมือนกันทุกครั้ง ซึ่งตนก็ยังบอกว่าพูดแบบนี้ก็บรรลัยสิ ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ ตนยืนยันว่าไม่ได้กล่าวหาแต่อย่างใด ซึ่งหนุ่มกรรชัยบอกว่า ลุงพลถามกี่ครั้งก็ให้การไม่ตรงกันสักครั้ง ซึ่งทางคุณหนุ่มกรรชัยนะครับ ได้ออกมาย้อนดูคลิปเหตุการณ์ เมื่อหลายเดือนที่ผ่านมาขณะที่เคยสัมภาษณ์ลุงพล ถึงสาเหตุที่ตอบคำถามไม่เหมือนเดิม หนุ่มกรรชัยถามว่า ลุงให้ปากคำกับตำรวจกับที่พูดออกสื่อ พูดเหมือนกันไหม เพราะมีคนเขาว่าทำไมพูดกับตำรวจอย่างหนึ่ง พูดกับสื่ออย่างหนึ่ง ทำไมพูดไม่เหมือนกัน ลุงพลตอบว่า ผมเชื่อว่าถ้าพูดความจริง วันวันหนึ่งแต่ละวันไม่มีใครพูดเหมือนเดิมหรอกครับ หนุ่มกรรชัยก็ตอบว่า อุ๊ย ลุงพลก็พูดมาอีกว่า มันจะพูดไปเรื่อยๆ ไม่มีใครเจาะจงว่าวันนี้กูพูดอะไรบ้าง วันนี้ฉันพูดอะไรบ้าง มันทำเหมือนมีพิรุธว่าวันนี้ฉันพูดอะไรไป แล้วฉันต้องพูดคำเดิม แต่สำหรับผมไม่พูดคำเดิม คำถามถัดมา หนุ่มกรรชัยถามว่าทำไมอ่ะ ลุงพลตอบว่า ถามตรงตอบตรงครับ หนุ่มกรรชัยก็พูดอีกว่า พูดไม่เหมือนกันระหว่างสอบปากคำกับให้สัมภาษณ์สื่อ ขอโทษนะครับ เดี๋ยวก็บรรลัยนะ พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ แถลงที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข ระบุว่าได้ทำตามพยานหลักฐาน รวบรวมแล้วไปขอหมาย ก็ต้องดำเนินการตามนั้น ว่ากันไปตามกระบวนการยุติธรรมจริงๆแล้ว หลักฐานมีการพูดกันเยอะแล้ว ถ้าไม่มีพยานหลักฐาน ตำรวจขอหมายไม่ได้ และตำรวจจะขอหมายตามพยานหลักฐานเท่านั้น ข้อหาก็ขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานที่มี ข้อหาหลักๆมีอยู่สามข้อหาคือพรากเด็กอายุไม่เกิน สิบห้า ปี ไปเสียจากบิดามารดา โดยปราศจากเหตุอันสมควร ทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกิน เก้า ปี เพื่อให้เด็กนั้นพ้นไปเสียจากตน โดยประการที่ทำให้เด็กนั้นปราศจากผู้ดูแล เป็นเหตุให้เด็กนั้นถึงแก่ความตาย และกระทำการใดๆ แก่ศพหรือสภาพแวดล้อม ในบริเวณที่พบศพ ก่อนการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้น ในประเด็นที่น่าจะทำให้การชันสูตรพลิกศพ หรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไป โดยศาลจังหวัดมุกดาหารออกหมายจับให้ ผู้สื่อข่าวถามว่าเป็นการมอบตัวหรือจับกุม พลตำรวจเอกสุวัฒน์กล่าวว่า เราเจอผู้ต้องหาเราก็จับ ซึ่งเราทราบจากพนักงานสอบสวนว่าเป็นการจับกุมตัว ซึ่งจะได้รับการประกันตัวหรือไม่อยู่ที่การพิจารณาของพนักงานสอบสวน ณ วันนี้การออกหมายจับหนึ่งคนบอกได้แค่นี้ แต่ถ้ามีมากกว่านี้ก็จะได้ออกหมายจับต่อไป ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจทำงานกันตลอด ไม่ได้ทอดทิ้งไปไหน พลตำรวจเอกสุวัฒน์กล่าว พลตำรวจเอกสุวัฒน์ยังฝากถึงครอบครัวและแม่น้องชมพู่ว่า ทีมตำรวจเรารับปากไว้ว่าจะทำให้ดีที่สุด ซึ่งเราก็ทำตามสัญญา แต่มันยังไม่จบ เราก็จะทำต่อไป ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ จากทางคุณสรยุทธ์ได้พูดคุยกับคุณออย นักข่าวช่องสาม ในประเด็นของคดีน้องชมพู่โดยมีประเด็นที่น่าสนใจดังนี้ พิรุธลุงพลอีก เรื่องเส้นผมน้องชมพู่ ไทม์ไลน์ สามสิบแปด นาทีที่หายไป DNA บนตัวน้อง พิรุธเรื่องใหญ่ เรื่องของเส้นผมของน้องชมพู่ที่ถูกสับ และตกในรถของลุงพล สามสิบหก เส้น โดยเป็นลักษณะของเส้นผมแหว่งไป ลักษณะไม่ใช่การเอากรรไกรตัด แต่เป็นการสับผมกับดิน ซึ่งต่อมาเมื่อผ่านกระบวนการทางนิติวิทยาศาสตร์แล้ว ก็พิสูจน์ได้ว่าเส้นผมนี้เป็นเส้นผมของน้องชมพู่ นอกจากนี้จากการตรวจพิสูจน์ศพในตอนแรกที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ ทางแพทย์ลงความเห็นว่าไม่มีร่องรอยการถูกล่วงละเมิด แต่พอไปตรวจที่โรงพยาบาลตำรวจ พบว่ามีร่องรอยการถูกล่วงละเมิด ซึ่งจริงๆแล้วการที่อวัยวะเพศมีร่องรอยนั้น เพราะเครื่องมือแพทย์ที่ใช้ในการตรวจหา และพอลุงพลไปออกรายการโหนกระแส และทราบผลการชันสูตรว่าน้องถูกล่วงละเมิด ลุงพลก็ร้องไห้หนักมาก นอกจากนี้ยังมีเรื่องของไทม์ไลน์ลุงพลที่หายไป สามสิบแปด นาที ที่ลุงพลตอบไม่ได้ว่าหายไปไหน ถ้าโดนถามย้ำๆก็จะให้คำตอบที่ไม่ชัดเจน บางทีก็บอกว่าทำอย่างหนึ่ง อีกอย่างก็ทำอีกอย่างหนึ่ง ซึ่งลุงพลก็บอกว่าไม่จำเป็นต้องพูดความจริงที่เหมือนกันทุกครั้ง บางอย่างก็จำได้ บางอย่างก็จำไม่ได้เหมือนกัน ด้านนักข่าวเองก็เคยถามลุงพลว่า จะเป็นอย่างไรถ้าสมมติว่าหมายจับออกที่ลุงพล มีร่องรอย DNA ของลุงพลในนั้น ลุงพลบอกว่า วันนั้นเขาทั้งร้องไห้ ทั้งเหงื่อออก อาจเป็นไปได้ที่จะมี DNA ของตนตกลงบนตัวน้อง แต่เมื่อไปถามผู้เชี่ยวชาญว่าในเหงื่อมี DNA หรือไม่ ผู้เชี่ยวชาญบอกว่าไม่มี หากเป็นขี้ใคร หนังกำพร้า ถึงจะมี ในขณะที่เมื่อนักข่าวไปถามผู้ต้องสงสัยอื่นๆว่าจะเป็นอย่างไรถ้าโดนหมายจับ ผู้ต้องสงสัยคนอื่น ยังยืนยันว่าตนไม่มีทางที่จะเป็นผู้ต้องสงสัยอย่างแน่นอน เพราะไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ถ้ามีหมายจับมาต้องเป็นการจับแพะชัวร์